กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเจ้าขาผู้ที่อยู่ทางไกลและก็ทางไกลในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะที่กำลังรับชมคลิปของผู้ข้าอยู่ตอนนี้พี่น้องจ๋ามื้อนี้พัชชาสิพาพี่น้องมาเฮ็ดแม่บายศรีแบบจังหวัดสกลนครเนาะพี่น้องเนาะมีทั้งอ่าบายศรีจังหวัดสกลนครนี่นิ้วซวยกล้วยบ่ต้องเนาะพี่น้องเนาะ คือใช้แค่นิ้วซวยอย่างเดียวนิ้วซวยยาวขึ้นกล้วยบ่ต้องเนาะจ้าเป็นเอกลักษณ์เนาะแถวภาคอีสานถ้าเห็นบายศรีแบบนี้ก็สิฮู้เลยว่านี่คือบายศรีของชาวจังหวัดสกลนครเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งมาชมนำกันเลยจ้า อันนี้ผู้ข้าได้เฮ็ดนิ้วบายศรีไว้แล้วเนาะจ้าเป็นลักษณะแบบนี้เนาะจ้าเป็นนิ้วบายศรีแบบโบอ่าโบราณเพราะว่าใบนิ้วบายศรีแบบประยุกต์พี่น้องจ้าโดยการใช้ริบบิ้นสีเขียวอ่อนเนาะจ้าแทนใบตองอ่อนพัชชาบุยใบตองอ่อนสิใช้สีหยังก็ได้เนาะจ้าวันนี้เราก็สิเริ่มเปียยอด เริ่มเปียยอดเลยจ้าใส่เป็นริบบิ้นสีขาวเด้อจ้าพัชชาสิเล่นสีให้มันตัดกันจักหน่อยเนาะสีขาวกับเขียวอ่อนเป็นโทนหวาน อืมม้วนลงไปใส่กับลวดเลยเด้อจ้า แล้วเราก็ใส่แม็กแม็กไว้ อืม หลังจากนั้นก็เปียลงมาเลย อืม เปียลงมา ลักษณะก็คือแม่บายศรีประยุกต์บททุกอย่างเลยเด้อจ้าลักษณะ แต่เฮาสิใส่กับอ่านิ้วซวยเนาะ นิ้วซวยกล้วยบ่ต้องจ้า บายศรีสกลนครเนาะจ้า มีความสวยงามที่เป็นเอกลักษณ์พร้อมพี่น้องจ้า พัชชาเอาใส่ขันไว้ย้อนว่าลมพัดเด้อจ้า ลมพัดและริบบิ้นจะปลิวเนาะจ้าพอเปียมาได้สักพักผู้ข้าก็สิใส่ใบตองดามเด้อจ้า เพราะว่าบายศรีเนาะพี่น้องเนาะ นิ้วอ่านิ้วบายศรีที่เราใส่ริบบิ้นน่ะ มันจะบ่หนาพี่น้องจ๋า เราต้องใส่ใบตองกล้วยดามลงไปนิดนึงจ้ะเพื่อเพิ่มขนาดและความสวยงามนะพี่น้องเนาะนี่ใบตองกล้วยโผล่บ่ได้เด้มันตัดออกบ่ให้โผล่โผล่แล้วบ่สวยอืมอืมแต่มันก็สิเป็นหางน้อยๆมันบ่งาม เราต้องให้ใหญ่ขึ้นจักหน่อย พี่น้องจ๋าพอเฮ็ดแบบนี้ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะความยาวก็เอาตามที่เราต้องการเลยเนาะสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสองเนาะสิบสอง สิบสองอันผู้ค้าเฮ็ดเนาะจ้ะ หลังจากนั้นเราก็สิ เตรียมใบตองบัดนี้พี่น้องจ๋าอันนี้เอาออกไปก่อนเนาะชุดพวกนี้เอาออกไปก่อน โอ้ย ภูมิแพ้พี่น้องเอ้ย จามบาดเดียวแล้วปืดๆโลด อืม อันนี้เราใช้ใบตองสองอันซ้อนกันจ้ะเราสิเฮ็ดเป็นสวยเนาะจ้ะว่าบ่ว่าสวยนิ้วพี่น้องอืม นิ้วสวยขึ้นอันนี้จ้ะ ใส่ใบตองเป็นหยังพัชชาจึงใส่ใบตองสองแผ่นเพราะว่า อืมมันใหญ่โพด เป็นหยังจั่งใส่ใบตองสองแผ่นพี่น้องเพราะว่าจะให้มันหนาเนี่ยนิดนึงเนาะ อืม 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 เราสิได้นิ้วยอดเนาะจ้ะ อยากใหญ่อยู่เดะเนาะพี่น้องเนาะ นิ้วทางเทิงหั้นนะพี่น้อง นี่คือนิ้วประมาณนี้แหละจ้ะ ใหญ่อยู่ก็บ่เป็นหยังดอก หลังจากนั้นเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าเราสิเอาสองอันนี้มาแทบใส่กันอันนี้จ้ะ ใช้แม็กแม็กไว้ แม็กกับเบิด พอได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยบัดนี้เราก็สิเข้าช่อ เวลาเราเข้าช่อเราก็สิเข้าช่อคือกันกับอ่าเข้าช่อนิ้วบายศรีประยุกต์นั่นแหละพี่น้องจ๋า นี่ วางนิ้วบายศรีลงไป ก็ห่อ อืม นี่ ห่อเข้าแนวนี้อืม ห่อแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยจ้ะเรียงกันลงมาลดหลั่นกันลงมาเรื่อยๆเนาะจ้ะ เราสิใส่ใบตองซ้อนแบบลงไปพร้อมพี่น้องจ้า นี่ซ้อนลงไปให้หนานิดนึง นิ้วตรงนี้เราอยากได้ยาวกว่านี้เราก็เฮ็ดยาวกว่านี้ได้เด้อพี่น้องเด้อแล้วแต่เลยจ้ะ กรณีที่เขาเสร็จลักษณะแบบนี้คือบายศรีชั้นสุดท้ายเด้อจ้ะ ชั้นสุดท้ายถ้ามีสามชั้นก็คือชั้นที่สามพี่น้องจ๋าถ้ามีสองชั้นก็คือชั้นที่สองถ้ามีห้าชั้นก็คือชั้นที่ห้าชั้นที่ห้าจะเข้าช่อลักษณะแบบนี้พี่น้องจ๋าจะมีนิ้วนำอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เฮาก็เข้าช่อแม่บายศรีเสร็จเรียบร้อยพี่น้องจ๋า อ่าชั้นสุดท้ายนี่ส่วนมากจะเป็นแม่เก้าเนาะพี่น้องเนาะบ่เป็นแม่เก้าก็ต้องเป็นแม่เจ็ดเนาะพี่น้องเนาะชั้นที่สามของบายศรีนี่จ้ะสิมีลักษณะมี อ่าสวยยาวขึ้นมาแนวนี้จ้ะพี่น้องจ๋าหลังจากนั้นได้แบบนี้แล้วสิปล่อยไว้แบบนี้บ่บ่พี่น้องจ๋าบ่ได้ปล่อยไว้แบบนี้เด้อบัดนี้เฮาก็สิมาดัดงอตรงนี้บัดนี้พี่น้อง นี่ ดัดงอแนวนี้จ้ะ แล้วแต่เฮาสิดัดงอให้เป็นรูปทรงหางหงส์ก็ได้จ้ะ เฮาสิดัดงอให้เป็นรูปทรงหยังก็แล้วแต่เฮาพี่น้องจ๋า เพราะว่ามันเป็นริบบิ้นมันดัดงอง่ายอยู่แล้วพี่น้องนี่ ให้เป็นทรงนี้ก็ได้จ้ะหางหงส์เนาะจ้ะอันนี้เขาเจ้าเอิ้นว่าทรงหางหงส์พี่น้องจ๋านี่ นี่จ้ะ การดัดงอนี่ขึ้นอยู่กับเฮาเบิดเลยเด้อพี่น้องเด้อ ว่าเฮาสิดัดงอแนวใดให้สวยงามแล้วแต่มักเลยจ้ะอันนี้คือช่อแม่บายศรีแบบชาวจังหวัดสกลนครพี่น้องซึ่งเป็นเอกลักษณ์จ้ะ เอกลักษณ์ของจังหวัดเลยก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะเขาเจ้าสิบ่นิยมเฮ็ดยอดกล้วยพี่น้องจ๋าแต่จะใช้ยอดสวยนี่แทนยอดกล้วยพี่น้องจ๋าเนาะ ส่วนอ่านิ้วเอ่อสั้นส่วนตัวยอดนี่เฮามักอะไรเฮาก็ดัดเอาจะมักแนวนี้ก็ดัดแนวนี้อ่ะ แล้วแต่ แล้วแต่เฮามัก มักแบบใดเฮ็ดแนวนั้นจ้ะ นี่มักแบบหางหงตะลบขึ้นก็ได้จ้ะตะลบลงก็ได้ แล้วแต่เฮาเลยเด้อพี่น้องเด้อ เป็นอะไรพี่น้องสวยงามบ่ส่วนตัวนี้เฮาสิดัดก็ได้บ่ดัดก็ได้เพราะว่าเฮามีลวดใส่ทางในอยู่แล้วเดี๋ยวพี่น้อง ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้จ้ะ ตรงนี้ที่ซ้อนสองใบก็ย้อนว่าอยากให้แข็งแรงพี่น้องเวลาเราตั้งขึ้นไป หรือเวลาเราเสียบดอกไม้ส่วนยอดตรงนี้จะให้สวยยาวขึ้นไปเลย สมมุติเราเฮ็ดห้าแม่ก็สิมีห้ายอดสวยขึ้นไปเลยบ่ได้ใส่ยอดกล้วยแล้วบัดนี้แค่นี้เลยเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือเอกลักษณ์ของแม่บายศรีสกลนครเนาะพี่น้องเนาะ ใครอยากหัดเฮ็ดหรือว่าใครอยากเฮ็ดตามก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ อืมแล้วแต่มักแล้วแต่ชอบเลยจ้า อันนี้เป็นเอกลักษณ์ที่สวยงามพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบอกขอบใจพี่น้องป้องไปเบิดสุคู่สุคนเนาะพี่น้องเนาะที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมพี่น้องจ้าหากผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า